สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องของ filter function นะครับ filter function นะครับก็จะคล้ายๆกับ map function โดย filter function นะครับก็จะแตกต่างกันตรงที่เราจะนำฟังก์ชันที่ return ค่า true เข้าไปใช้นั่นเองนะครับแต่ว่า map function เนี่ย จะเป็นฟังก์ชันแบบปกติธรรมดานะครับไม่ได้ return ค่า true ออกมา ทีนี้ไปดูนะครับสมมติว่าผมมี list อยู่ใน list นั้นมี tuple นะครับที่เป็น2คอลัมน์คอลัมน์แรกเป็น shirt คอลัมน์ที่ 2 เป็นราคานะครับ ชื่อตัวแปรว่า store dollar นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น map function นั้นก็คือเราจะนำเอา ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันตัวนี้ก็คือผมต้องการ แปลงค่าราคาดอลลาร์เนี่ยไปเป็นค่าบาทนะครับโดยการเอาคอลัมน์ที่2นะครับหรือว่า data ใน index 1เนี่ยไปคูณ 32 แล้วเราก็ใช้ map แล้วก็ตัวแรกนั้นก็เป็นชื่อฟังก์ชันนะครับที่เราใส่เข้าไป แล้วก็อันที่ 2 ก็เป็นชื่อของค่า list นะครับค่า list ใน รายละเอียดสินค้านั่นเองนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ออกมา อันนี้ก็คือเราสามารถ นะครับแปลง ตัวนี้เป็น0นะครับ เราก็สามารถแปลงค่าราคานะครับให้เป็นบาทได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ filter function นะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้กับฟังก์ชันที่มัน return ค่า true นะครับเป็นยังไงนะครับสมมุติว่า ผมต้องการแสดงค่าสินค้านะครับที่มันมีราคามากกว่า 20 ดอลลาร์นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 20 ดอลลาร์ผมก็จะ เอาตรงนี้นะครับ ผมก็จะเขียนที่ return นะครับ return เนี่ยผมจะเขียนว่า ค่าคอลัมน์นะครับ data index ที่ 1 หรือว่าคอลัมน์ 2 ในราคานี่นะครับ ให้มันนะครับให้มัน มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 20 นะครับ ก็คือจะให้ return ค่า true นะครับค่า true ใน list ใน tuple เนี่ยที่มันมีค่า ราคาใน index ที่ 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 20 นะครับถ้าเป็น true เนี่ยก็ให้มัน ใช้งานนะครับฟังก์ชัน filter นะครับก็เปลี่ยนจาก map เป็น filter นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ชื่อฟังก์ชันเหมือนเดิมแต่ว่าฟังก์ชันนี้ต้องเป็น ฟังก์ชันที่ return ค่า true ออกมานะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นการวนค่าของ list เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะรันออกมาปุ๊บ มันก็จะรันออกมาก็จะแสดงค่าที่ เป็นราคามากกว่าหรือเท่ากับ 20 นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอา map ฟังก์ชัน map กับฟังก์ชัน filter มารวมกันนะครับสมมติเอามารวมกันนะครับ ก็จะสามารถทำได้นะครับโดยการสมมติว่า ตัวนี้นะครับบอกว่าให้มัน return map ออกมาปกตินะครับแต่ว่า ผมบอกว่าผมก็จะ สร้างอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ สร้างอีกหนึ่งฟังก์ชัน ที่เป็นการ return ค่า ก็จะได้ว่า def นะครับ ผมก็จะสร้างฟังก์ชัน to baht นะครับ to baht 2 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ data นะครับ แล้วก็ให้ return นะครับค่า return ค่า data ใน index ที่ 1 นะครับ มากกว่า หรือเท่ากับ 1,000 นะครับ สมมติว่าเราแปลงไปเป็น หน่วยบาทเสร็จแล้วนะครับ แล้ว return ค่า 1,000 เสร็จแล้ว ตัวแปรถัดมาผมก็จะสร้าง store บาท 2 นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน filter ครับแล้วด้านในนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชัน to บาท 2 นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ return ค่า true เสร็จแล้วก็ comma แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น store บาทนะครับ store บาทที่มันแปลงตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น list นะครับ ที่แปลงเป็นหน่วยบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้วน loop นะครับ วน loop ค่าที่ filter นะครับ ค่าที่เรา return ฟังก์ชัน true ออกมานะครับ นั่นเอง พอ return ค่าปุ๊บ มันก็จะได้ แสดงออกมาแค่ list เดียวก็คือ jacket นะครับ มีค่ามากกว่า 1,000 ถ้าสมมติว่าตรงนี้ให้เราน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 นะครับ รันออกมา มันก็จะ return มา 3 ค่านั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้นะครับ filter กับ map นั่นเองนะครับ filter เนี่ยเราจะ return ฟังก์ชันที่ return ค่า true ออกมานะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบนี้นะครับ return ค่า true ออกมานั่นเอง